จะให้ดูคลิปอันนี้นะเขาบอกเป็นหนูน้อยวัยสองขวบ เรียกว่าพอเห็นคลิปอันนี้ที่คุณพ่อคุณแม่แต่งงาน แล้วก็เปิดเพลงไปด้วย เชื่อไหมเป็นความน่ารักมากเลยร้องไห้แต่นี่นี่น่ารักไหมเห็นป่ะ
น่ารัก
โอ้ยน่า
ดูสิ
มาก
รัก
นี่เขากำลังดูคลิปพ่อแม่แต่งงานนะคะ
อ๋อ
ครับ
แล้วในคลิปเนี่ยมันจะมีเพลง
อุ้ย
Feel Like Home ด้วยนะฟังเพลงนี้เขาบอกกี่ทีก็ร้องไห้ดูสิ
โอ้ย
โอ้เบะเบะเบะ
โอ้โห
โอ้
เด็กเขาก็มีความรู้สึกนะ
ใช่เขาเป็นคนไม่น่าเชื่อ
แค่เห็นคลิปพ่อแม่แต่งงานเขาก็อินไปด้วยเลยใช่ไหม
ไม่แต่ ไม่แต่ว่ากำลังงงทำไมเด็กถึงถึงรู้สึกหมายถึงซึ้งได้อะ
อินเขาอิน หรือเป็นเพราะเพลง
กับเพลงแต่เพลงก็เถอะ
อาจจะเป็นเพราะเพลงและภาพที่เสียดายเราไม่เห็นภาพไง
เออเขาอาจจะดูการ์ตูนแล้วการ์ตูนตายก็ได้ตอนจบ
ไม่แต่กำลังงงว่าทำไม
อะไรนะ
<laughs> ดูการ์ตูนอยู่หรือเปล่า
อะไรนะ ไม่ไม่เขายืนยันเลยว่าเป็นการดูภาพพ่อแม่แต่งงานแต่คลิปนี้ยอดวิวเนี่ยเยอะมากใช่ไหม
อ๋อเป็นภาพพ่อแม่แต่งงาน
ยอดวิวนี่เขาว่า
ครับพี่ตั๊ก
โอ้โหเขาว่าเป็นทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ เออเยอะมาก
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูที่เป็นล้านเป็นล้านเป็นล้าน
เป็นล้านเลยอ่ะตอนเนี้ย
นี่แสดงว่า
เออ
เยอะมากเลย
เด็กคนนี้จะต้อง sensitive มากนะเนี่ย
หนึ่งล้านสามแสนเพิ่งอัพมาเมื่อวันที่เท่าไหร่เอง
สิบเก้าค่ะสิบเก้ากุมภา
โอ้แป๊บเดียวเอง
เออนะครับแป๊บเดียว
สิบเก้ากุมภาหนึ่งล้านสามแสนวิว โอ้เยอะมาก
โอ้ยน่ารักอ่ะ
ดูแล้วอมยิ้มนะน่ารัก
ไม่คือต้องบอกว่าเด็กคนนี้ต้องเป็นเด็กที่ sensitive มากนะเพราะว่าเด็กโดยทั่วไปถ้าฟังเพลงหรือเห็นภาพแต่งงานเขาจะเขาจะไม่รู้ว่ามันคือความซึ้งอ่ะ
นี่เขาเล็กมาก
ใช่เล็กมากค่ะ
ดูสิเขาปิดหน้าแล้วพ่อแม่บอกว่าทุกครั้งแม้เสียดายไม่ได้เห็นภาพว่าภาพงานแต่งงาน
ครับ
แต่รู้สึกได้ยินเพลงปุ๊บเขาจะ
อุ้ยตายแล้วต้องกลับไปให้ลียาลองดูคลิปบ้างละ
ร้องไห้ ลองลองดูแล้วเปิดเพลงด้วยนะ
เออ
ถ้าเกิดว่าลียาดูคลิปธัญญากับเป๊กแต่งงานเออเขาจะเป็นยังไง
เออ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวจะลองเปิดให้เขาดูแล้วแล้วถ่ายคลิปมาให้ดูไหม
แต
เออเออเออได้
ดีไห่มโอเค
แต่มีเงื่อนไขนิดนึงคุณจะต้องเปิดเพลงซึ้งๆที่เขาชอบด้วย
ได้ได้
อ่า
เอ อ
ไม่มี
ดูที่เขาอินไหมอินไหมเออ
<laughs> ไม่มีเลยเหรออะไรอ่ะ
ไม่มีเพลงซึ้งชอบเพลงแดนซ์
ดูที่เขาอินไหม ลองดูนะลองดูนะ
ไม่ไม่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องมีเพลงคอคอเพราะว่าผมว่าเพราะเพลงนี่แหละที่เขาเปิดเนี่ยมันก็เลย
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
Feel
ทำให้เด็กคนนี้ Feel Like Home ทำให้เด็ก
feel like home
อืม
อินไปด้วย
แต่ต้องแต่ต้องแอบกล้องอ่ะเพราะว่าเขาจะไม่ชอบให้ถ่ายเขาไงเขาจะหลบ
อย่าให้เขารู้เอออย่าให้เขารู้
เออต้องแอบกล้องเดี๋ยวต้องลองดูอยากรู้
ก็เหมือนพ่อกับแม่ผมตอนเด็กไงก็จีบกันแบบคือแม่แม่ก็แซวว่า
เนี่ย เออ
เนี่ยชอบชอบพ่อมึงเพราะว่าพ่อมึงฟันสวย
เออ
แล้วฟันสวยจริงไหม
<laughs> ก็ดูลูกเลยฟันมาอย่างนี้เลย
<laughs>
เสียดายสมัยนั้นไม่มี
ครับ
น่ารัก
ไม่มี
ใช่
จริงๆ
ที่
ครับผม
น่ารักจริงๆน้องคนนี้
เคลือบแค่ค่ะ